ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง อุ๊งอิ๊ง ขอโทษทำประชาชนผิดหวังร่วมรัฐบาลพรรคสองลุง ยันทักษิณกลับไทย ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ อุ๊งอิ๊งมั่นใจทักษิณกลับไทย ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ไม่เลื่อนอีก พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเอ่ยขอโทษประชาชนทำให้ผิดหวังร่วมรัฐบาลพรรคสองลุง ยี่สิบ สิงหาคมที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรกล่าวถึงการโหวตนายกคนที่ สามสิบ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก ว่าพรรคเพื่อไทยพยายามเต็มที่ ซึ่งมีมติเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน พร้อมยืนยันว่าเรามั่นใจและอยากตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุด เพื่อที่จะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และใช้นโยบายพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาให้กับประชาชน พร้อมมั่นใจว่าทักษิณกลับไทย ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ไม่เลื่อนอีก พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อถามว่าหากนายเศรษฐาโหวตไม่ผ่าน จะมาถึงคิวของตัวเองนางสาวแพทองธารกล่าวว่า อยากให้โฟกัสที่นายเศรษฐาก่อน อย่าเพิ่งโฟกัสตนเอง เพราะหากเราโฟกัสหลายจุดมันก็จะไม่มั่นคง ดังนั้นเราทำเต็มที่เสนอชื่อนายเศรษฐาและหวังว่าจะสำเร็จ และตั้งรัฐบาลให้กับประชาชน เมื่อถามย้ำว่ามั่นใจหรือไม่ว่าการโหวตนายกจะม้วนเดียวจบภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่ง เมื่อถามถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในการหาเสียงก่อนหน้านี้ ทั้งนายเศรษฐานางสาวแพทองธารนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าจะไม่จับมือกับพรรคสองลุง แต่วันนี้กลายเป็นกระแสโจมตีพรรคเพื่อไทยหนักมาก นางสาวแพทองธารกล่าวว่าขอพูดตรงๆเลย อย่างวันนั้นที่เขาบอกว่าเราไม่ชัดเจน เราหาเสียงและพยายามทำโพลทุกอย่าง เพื่อเราอยากได้แลนด์สไลด์ แต่เราทำแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จ แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยมีต้นทุนที่จะต้องจ่าย นั่นคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน เราขอน้อมรับและก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลายคนรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ แต่หากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว เราทำเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนที่มีอยู่มากมาย และเราก็จะก้าวข้ามผ่านสนามอารมณ์ไปให้ได้ ด้วยความเข้มแข็งด้วยการเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง เมื่อถามว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามีข้อกังขากับตัวของนายเศรษฐาได้มีแผนสำรองอะไรหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเราเช็คตามข้อกฎหมายทุกอย่าง ถ้าเราจะดูตามเสียงของคนที่พูดว่าผิดอย่างนั้นอย่างนี้ โดยหลักฐานไม่มี ซึ่งหลักฐานที่นายเศรษฐาเอามาเปิดเผยก็ชัดเจน ดังนั้นจะต้องมีหลักฐาน ซึ่งบริษัทแสนสิริก็เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าสามารถ ตรวจสอบได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทั้งนี้ตนอยากให้ฟังข้อมูลเป็นสำคัญในการตัดสินใจ เมื่อถามอีกว่านางสาวแพทองธารสนใจตำแหน่งรัฐมนตรีหรือทำงานในพรรคมากกว่ากัน นางสาวแพทองธารกล่าวว่าตอนนี้เน้นทำงานพรรค สื่อต่างๆมอบตำแหน่งให้หลายตำแหน่ง ทั้งตำแหน่งรองนายกและตำแหน่งรัฐมนตรีรู้สึกดีใจมาก ก็ต้องขอขอบคุณ เมื่อถามว่าการเดินทางกลับของนายทักษิณถือเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้กับตัวเอง ที่มีอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าปกติแล้วพูดคุยกันเองในครอบครัวพูดเสมอว่าถ้าพ่อกลับเมื่อไหร่ก็ถือเป็นของขวัญทุกคนในบ้านและใกล้วันเกิดของตนเองก็ถือเป็นของขวัญวันเกิดแน่นอน ส่วนขั้นตอนการเดินทางกลับ ที่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนางสาวแพทองธารกล่าวว่าคุณพ่อจะเดินทางกลับมาที่สนามบินดอนเมืองในเวลา เก้านาฬิกาโดยเครื่องบินส่วนตัว ซึ่งครอบครัวมารอรับจากนั้นจะเดินทางต่อไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หลังจากนั้นจะต้องมาดูต่อว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ทั้งนี้จะไม่มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใด โดยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมตรงกับวันโหวตนายกนั้นมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ อุ๊งอิ๊ง แพทองธารกล่าวว่าไม่ใช่ความเชื่อมโยงทางการเมืองใดๆเลย เพราะวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้คุณพ่อประกาศตกลงที่จะกลับมาก่อนที่จะมีการประกาศโหวตนายก และส่วนตัวนับวันแล้วยังคิดว่าจะโหวตนายกวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ด้วยซ้ำ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อจะกลับมาวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันหยุดคุณพ่อเลยเปลี่ยน ซึ่งตนเองก็ได้ช่วยดูปฏิทินวันไหนฤกษ์ดี ก็คือวันที่ สิบ สิงหาคมที่ประกาศไป แต่คุณพ่อต้องไปตรวจสุขภาพ แต่ละส่วนในร่างกาย ในแต่ละสถานที่กัน ฉะนั้นจึงทำให้เลยวันที่ สิบ สิงหาคมไป จึงหาฤกษ์ดีวันใหม่ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ขอบคุณทีนิวค่ะ